มีอำนาจพิเศษ ที่คอยจัดการอยู่ ครับก็คงค่อนข้างตรงก็คือว่ามันมีอำนาจอย่างนี้อยู่และสร้างความสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสร้างความไม่เป็นธรรม
มันไม่ใช่เรื่องคนสองฝ่ายที่ต้องยืนเผชิญหน้าเพราะว่าปัญหาของคุณทักษิณไม่ใช่ปัญหาของชำนิปัญหาของคุณทักษิณไม่ได้ปัญหาของคุณอภิสิทธิ์แต่ปัญหาของคุณทักษิณคือปัญหาของประเทศไทย
ใครกล้าสั่งให้ทหารนะครับใช้งบประมาณแผ่นดินยิงหัวของประชาชนได้ขนาดนั้นจนป่านนี้ยังไม่มีความผิด
ผมคิดว่ามันก็เป็นเรื่องเก่าที่พูดกันแล้วพูดกันอีกครับ แต่ผมอยากจะบอกว่า เราไม่ควรนะครับ ถ้าเรารักประเทศจริง ถ้าเรารักประชาชนที่เราอ้างถึงจริงๆเนี่ย เราควรที่จะ เร่งทำความเข้าใจทั้งสองฝ่ายกัน การเร่งทำความเข้าใจที่ดีที่สุดไม่ใช่มานั่งโทษกัน มานั่งว่ากัน แต่จะต้องหยุดเรื่องที่เป็นปัญหาไว้ก่อน แล้วมาคุยในสิ่งที่พอคุยกันได้ ถ้าทำอย่างนั้นเนี่ยมันพอจะมีโอกาสที่จะเดินออกไปตรงนี้ครับ
ความขัดแย้งหลักของประเทศไทยคือความขัดแย้งระหว่างคุณทักษิณกับอำนาจรัฐไทยกับกระบวนการยุติธรรมของไทยและ กับกฎหมายไทยเพราะฉะนั้นเงื่อนไขอะไรก็ตามที่ไม่เคยได้รับนิรโทษเงื่อนไขนั้นต้องพักไว้ก่อน
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมฮะรายการตอบโจทย์ในฐานะทีวีสาธารณะไทย PBS นี่แหละครับก็พยายามเชิญทุกฝ่ายมาพูดจากันท่ามกลางความขัดแย้งทุกฝ่ายสามารถใช้พื้นที่ของโทรทัศน์สาธารณะสื่อสารกับประชาชนแสดงความคิดเห็นได้อย่างเสรีครับฝ่ายค้านมาได้รัฐบาลมาได้แกนนำพันธมิตรมาได้และแกนนำนปช.ก็มาได้ไม่มีใครที่จะถูกห้ามปรามจากเวทีแห่งนี้นะครับมานั่งพูดจากันแล้วก็สนทนากันอย่างอารยะเพื่อหาทางออกให้กับประเทศนี้ได้และวันนี้เป็นครั้งแรกครับกับแกนนำนปช.คนสำคัญมาตามนัดแล้วครับคุณจตุพรพรหมพันธ์คุณจตุพรสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณจตุพรฮะ คุณหมอมิ้งมาก็บอกว่าอำนาจพิเศษเนี่ยมันมีอยู่ในประเทศนี้คุณชำนิมาก็บอกว่ามันไม่ใช่อำนาจพิเศษทั้งหมดนี้ท่ามกลางความขัดแย้งเป็นเรื่องของคุณทักษิณชินวัตรล้วนๆเลยฮะ
คือความจริงแล้วเนี่ย ปัญหาทั้งหมดเกิดจากว่าคนที่เป็นฝ่ายที่พ่ายแพ้ สู้คุณทักษิณไม่ได้ เพราะฉะนั้นการยึดอำนาจ 19 กันยายนปี 49 จึงมีการออกแบบของคนที่พ่ายแพ้ นะครับ จึงจัดคนที่เป็นปฏิปักษ์อยู่ที่องค์กรอิสระตามรูปแบบต่างๆผมเองไม่ปฏิเสธว่า เช่นว่าจะตั้งคณะกรรมการคตส.เนี่ย ก็ปฏิบัติกับนายกรัฐมนตรีทุกคน แต่นี่มาเลือกปฏิบัติกับนายกทักษิณคนเดียว เพราะฉะนั้นถ้าใช้มาตรฐานอย่างเดียวกัน ความยุติธรรมก็บังเกิด เพราะฉะนั้นทุกคดีเวลานี้ที่เรามีปัญหาว่า ความยุติธรรมมันไม่บังเกิดนั้นเพราะบางคดีเช่น นะครับใช้บงการฆ่า10 เมษายนถึง19 พฤษภาเนี่ย
ครับ
ถูกดึงไว้ในชั้นพนักงานสอบสวนเกือบ3 ปี นะครับขณะคดีก่อการร้ายนี่พรวดเลยนะครับคดีของประชาชนตัดสินเลยความยุติธรรมตั้งต้นมันไม่เท่ากันต่างหาก นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย นายกทักษิณเนี่ยเป็นคนที่ไม่ได้รับความยุติธรรม
ครับ
ถ้าเรื่องนี้ปฏิบัติต่อบุคคลอื่นนายกรัฐมนตรีมี28 คน
ฮะ
ทำไมเลือกเพียงแค่คนเดียวล่ะ
ครับ
นะครับถ้าปฏิบัติกันทั้งหมดที่ยังมีชีวิตอยู่เนี่ย ก็แฟร์กันไม่มีปัญหาอะไรกัน
ครับแล้วใครเป็นคู่ขัดแย้งที่แท้จริงของคุณทักษิณชินวัตรฮะใครมีอำนาจวาสนามากซะจนไปสั่งให้ระบบมันเดินแล้วผิดเพี้ยนไปหมดถ้ามันเป็นจริงอย่างที่คุณจตุพรว่า
คือการเริ่มต้นจากฝ่ายที่สู้พันตำรวจโททักษิณไม่ได้
ครับ
เพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็บิ้วอารมณ์ นะครับสร้างจินตนาการ เช่นพูดว่าพันตำรวจโททักษิณจะกลับมาเป็นประธานาธิบดีบ้างนี่คุณสุเทพเทือกสุวรรณพูดนะครับกระบวนการคนเสื้อแดงนะครับจะเหมือนเขมรแดงเมื่อ30 ปีที่แล้วจะจับคุณสุเทพอำมาตย์มาไถนาบ้างเอาลูกคุณสุเทพลูกอำมาตย์นะครับมาถูบ้านบ้าง การสร้างจินตนาการเหล่านี้ถ้าเป็นวิญญูชนเนี่ยจะเห็นได้ชัดเลยว่าเป็นเรื่องที่ไร้สาระที่สุด แต่อำมาตยาธิปไตยเนี่ยนะครับกลายเป็นหลงเชื่อเพราะฉะนั้นก็ใช้กลไกอันนี้ ไปจัดการคุณทักษิณและพรรคพวกของคุณทักษิณ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับ ความเชื่อที่ผิด จากการสร้างความเท็จจากคนที่พ่ายแพ้พันตำรวจโททักษิณในสนามการเลือกตั้งมาตลอดชีวิต อำมาตย์จึงกลายเป็นเครื่องมืออันหนึ่งสำหรับถูกมาใช้การจัดการ
คุณทักษิณด้วยตัวเองมีความผิดพลาดบางประการในการดำเนินงานทางการเมืองหรือเปล่าครับจึงเปิดช่องให้อมาตยาธิปไตยที่คุณจตุพรใช้คำนี้เนี่ยเข้ามาเล่นงานทางการเมืองคุณทักษิณได้
คุณทักษิณเมื่อเวลาเป็นนายกรัฐมนตรี ผมก็เชื่อว่าเหมือนกับทุกคนมีเรื่องที่ถูกมีเรื่องที่ผิดไม่มีใครเกิดมาและทำถูกทุกข้อ แต่การที่คุณทักษิณนะครับเป็นนายกรัฐมนตรีแต่คิดไปทางข้างหน้า แต่ลืมคิดถึงบางระบบในสังคมไทย เพราะฉะนั้นก็กลายเป็นช่องว่าง นะครับช่องว่างนี้ก็กลายเป็นเครื่องมือที่ถูกทำลายเพราะฉะนั้นเหตุผลในการคว่ำกระดานนั้นนะครับเหตุผลหนึ่งคือเรื่องสถาบัน
ครับ
ท้ายที่สุดผ่านไปไม่กี่เดือนอัยการสูงสุดไม่สั่งฟ้องแต่ว่าการยึดอำนาจจบแล้วการแทรกแซงองค์กรอิสระ นะครับปรากฏว่าตอนแทรกแซงในสว200นะแต่ว่าไอ้ที่ไม่แทรกแซงตั้งโดยคนเพียงคนเดียวความแตกแยกก็ยังคงไว้เหมือนเดิมนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยนะครับไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยแต่ว่าเป็นเหตุผลในการคว่ำกระดานทุกครั้งในประเทศไทย
ทีนี้ถ้าถามกันอย่างคนวงในจริงๆนั่งมองวิเคราะห์เหตุการณ์ย้อนหลังกลับไปเนี่ยมองคุณทักษิณอย่างที่เห็นคุณทักษิณจริงๆเนี่ยคุณทักษิณพลาดทางการเมืองตรงไหนถึงโดนเขารัฐประหารได้
ผมเชื่อว่านายกทักษิณเนี่ยคิดว่าถ้าทำงานรับใช้ประชาชนแล้ว นะครับเมื่อได้แรงจากประชาชนเป็นผนังทองแดงกำแพงเหล็กเนี่ย ก่อนการนะครับก่อนการยึดอำนาจ ไม่กี่วันเนี่ยพวกผมคุณวีระการณัฐวุฒินะครับได้ปรึกษาหารือและก็คุณวีระไปปรึกษากับคุณทักษิณไปพบที่บ้านพิษณุโลกบอกว่ามี19ล้านเสียงจริงแต่ถ้ามีการรัฐประหาร19ล้านเสียงเขาเป็นเพียงแค่คนไปกาคะแนนเสียง
ครับ
เพราะฉะนั้นเรามี400เขตควรจะจัดกองกำลังพิทักษ์ประชาธิปไตยไว้ออกมาต่อสู้เมื่อมีการยึดอำนาจประมาณ2ล้านคนนายกทักษิณบอกเขต 3,000 แต่ยังไม่ทันทำถูกการยึดอำนาจเสียก่อน นะครับเพราะฉะนั้นการที่ทำงานมากจนอธิบายเรื่องเนื้องานเนี่ยมันมากเกินไปแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ละเลยก็คือว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ที่มีความคว่ำกระดานนั้นจะรับมือกันได้อย่างไร และที่สำคัญที่สุดว่าการที่ทำงานมุ่งไปข้างหน้าเลยไม่รู้ว่าบริวารรอบใกล้ชิดนั้นที่เรียกว่าสนิมเกิดจากเนื้อในตนนั้น
ครับ
ทรยศกันรอบเกือบทั้งหมดแล้ว นะครับกลายเป็นอาณาจักรที่กำลังจะล่มสลาย ถ้าไม่มีการยึดอำนาจ 19 กันยายนปี 49 ในโชคร้ายของนายกทักษิณโชคดีอย่างหนึ่งก็รู้ว่าใครทรยศบ้าง
ตกลงที่บอกว่าทรยศบริวารรอบข้างนี่คืออยู่ในคณะรัฐมนตรีเลยเหรอฮะ
ก็ชัดเจนที่สุด เพราะว่าการยึดอำนาจ 19 กันยานั้นเป็นการยึดอย่างง่ายดายที่สุด นะครับเพราะ ถ้าไม่มีการทรยศกัน การเตรียมการกับรัฐบาลที่ได้รับเสียงเลือกตั้ง 19 ล้านเสียง 377 ที่นั่ง
ครับ
ชนะพรรคประชาธิปัตย์ 4 เท่าตัวเนี่ย ผนังทองแดงประชาชนขณะนี้จะยึดอำนาจยากที่สุดแต่ความที่เรียกว่าสนิมเกิดจากเนื้อในตน กองกำลังเคลื่อนมาปรากฏว่าได้รับรายงานว่าไม่มีการเคลื่อน ต้มกันทั้งรัฐบาล เพราะฉะนั้นเมื่อพันตำรวจโททักษิณนะครับซึ่งมีอำนาจโดดอยู่คนเดียว นะครับไปอยู่ที่กรุงนิวยอร์กไปประชุมองค์การสหประชาชาติการบัญชาการในประเทศไทยนี่นะครับไม่มีใครบัญชาการได้ เพราะฉะนั้นนี่เป็นบทเรียนที่สำคัญนะครับวันนั้นยังไม่มีกระบวนการประชาชนแบบคนเสื้อแดงนะครับแต่ว่าที่สำคัญที่สุดก็คือว่ารัฐนะครับสภาพรัฐของคุณทักษิณนั้นนะครับถูกฝ่ายปฏิปักษ์ศัตรูนั้นดึงไปเป็นบริวารต่อรองนะครับเป็นจำนวนมากแล้วนะครับมันจึงง่ายสำหรับการคว่ำกระดานในคราวนั้น
ทีนี้ก็รัฐมนตรีก็เป็นกันอยู่แล้วผลประโยชน์ก็มีอยู่แล้วตำแหน่งแห่งที่วาสนาทางการเมืองมีกันอยู่แล้วและจะไปเข้าข้างฝ่ายตรงข้ามทำไมในเมื่อฝ่ายคุณทักษิณก็เป็นรัฐบาลอยู่แล้วฮะ
เวลานั้นก็มีการอธิบายความกันว่า คุณทักษิณไปไม่ได้แล้ว นะครับเพราะฉะนั้นปรากฏการณ์จะเห็นเรื่องนายกม.7 นะครับมีข้อเสนอมากมาย
ครับ
ต่อรองถึงขนาดคนในรัฐบาลของนายกทักษิณ คนหนึ่งก็ถูกต่อรองให้ไปเป็นนายกรัฐมนตรีม.7 บางคนถูกต่อรองนะครับเป็นคณะรัฐมนตรีเพราะฉะนั้นกระบวนการพอคนเหล่านี้ไปเห็นแล้วเนี่ยเห็นว่าองคาพยพ ที่เรียกว่าเครือข่ายอมาตยาภิวัฒน์ที่ผมใช้ภาษานี้เนี่ย นะครับเริ่มเดินเกมเต็มตัวมีการนั่งประชุมวางแผนนะครับแบบบ้านบุคคลสำคัญที่ปรากฏเป็นข่าวนั้นเนี่ยมันทำให้หลายคนนั้นเห็นว่านาวาลำนี้ไปไม่รอดกระโดดหนีเลยนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในระหว่างนั้นตัวเขาก็อยู่ในรัฐบาลทักษิณแต่กลายเป็นว่าเป็นไส้ศึกนะครับให้กับฝ่ายที่มาโค่นล้มพันตำรวจโททักษิณแล้ว
คือตอนนั้นถ้าอธิบายความว่าอย่างนี้ก็คือว่าเรือมันกำลังรั่วแล้วคนกลุ่มนี้กำลังจะสละเรือ
ครับ
แต่ว่าที่เขาอธิบายความก็บอกว่าที่เรือมันรั่วเนี่ยเพราะว่ามันคดีทุจริตคอร์รัปชันก็เยอะแล้วก็กรณีที่สำคัญที่สุดคือการขายหุ้นชินคอร์ปอเรชั่นให้กับเทมาเซกซึ่งเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่หล่นเปรี้ยงลงบนหลังรัฐบาลทักษิณ
คือเวลานั้นเนี่ยนะครับ คือพันตำรวจโททักษิณ ต้องการทำงานการเมืองเต็มตัว ตัดสินใจขายหุ้นเทมาเซกนี่เป็นเหตุผลที่ประกาศ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเรื่องการจ่ายภาษีเนี่ยการซื้อขายในตลาดหุ้นเนี่ยนะครับซึ่งไม่ต้องจ่ายภาษีเนี่ยเหมือนกับการไปดูฟรีคอนเสิร์ตแปลความว่าทุกคนก็ไม่ต้องไปซื้อตั๋วเนี่ยแต่เวลาคนที่ไปคว่ำพันตำรวจโททักษิณก็เหมือนต้องการให้นายกทักษิณไปซื้อตั๋วฟรีคอนเสิร์ตซึ่งนายกทักษิณไปหาซื้อตั๋วให้ตายก็ซื้อตั๋วไม่ได้เพราะมันเป็นฟรีคอนเสิร์ต แต่ว่ากรณีนี้พอฝ่ายโค่นล้มไปอธิบายความเนี่ยนะครับว่าคนขายก๋วยเตี๋ยวชามหนึ่งยังจะต้องจ่ายภาษีเลยทั้งที่ว่าการซื้อขายในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยตั้งแต่สมัยรัฐบาลนายสัญญาธรรมศักดิ์มาแล้วก็ไม่มีใครจ่ายภาษีกันแต่ว่าวิธีการอธิบายในการนำไปสู่การโค่นล้มนี่ก็เป็นเหตุผลหนึ่งบวกกับการเรื่องทำบุญประเทศที่วัดพระแก้วซึ่งเป็นความเท็จ 100% เนี่ยถูกหยิบยกมาอธิบายความเวลานั้นผมนั่งอยู่ในพรรคไทยรักไทยผมว่าเรื่องนี้ต้องชี้แจง แต่คนในพรรคไทยรักไทยบางคนที่มีอำนาจเนี่ย
ฮะ
บอกว่าอย่าไปชี้แจงนะครับเดี๋ยวจะจับประเด็นนี้ให้เป็นเรื่องใหญ่อย่าให้ความสำคัญท้ายที่สุดมันลุกลามเกินกว่าที่จะแก้ทั้งที่ประเด็นนี้ชี้แจงง่ายที่สุดเพราะว่าความจริงแล้วได้รับบรมราชานุญาตเรียบร้อย
ครับ ตกลงถึงที่สุดในพรรคไทยรักไทยตอนนั้นเต็มไปด้วยไส้ศึก
ก็เหมือนกรุงศรีที่กำลังจะแตก
ฮะ
ความจริงนี่นะครับทัพของคมช.เนี่ยถ้ายึดอำนาจเนี่ยนะครับมาทัพมาแบบนี้ลองมายึดแบบวันนี้ดิ นะครับเพราะว่าสถานการณ์ที่ว่าข้างในเหมือนกับกรุงศรีอยุธยาเนี่ยพม่ามันเข้ามาตีเมืองกรุงศรีไม่ได้ถ้าคนในมันไม่เปิดประตูให้พม่าเข้ามาเผาเมือง
ครับ
สถานการณ์เดียวกันไม่มีอะไรแตกต่าง
ทีนี้ถ้าประวัติศาสตร์เดินมาเป็นเส้นทางแบบนี้ หลังการปฏิวัติ 19 กันยาคุณทักษิณออกนอกประเทศแล้วก็ไปตั้งหลัก 4-5-6 ปีที่ผ่านมาเกมการเมืองมันเปลี่ยนยังไงฮะคุณทักษิณสู้ยังไงอยู่ตรงไหนในกระบวนการต่อสู้ของภาคประชาชนฮะ
คือพันตำรวจโททักษิณ พวกผมเองเป็นคนบอกนายกทักษิณว่า ท่านยาวสตางค์ท่านมา ขอสมองกับความคิดท่านมา แล้วให้ประชาชนเขามีส่วนร่วม คนเสื้อแดงจึงจะเกิดแตกต่างจากคนเสื้อสีอื่น ผมณัฐวุฒิและคณะเนี่ยนะครับคุณวีระและก็อาจารย์ธิดาหมอเวงหลายคน เรามีภาระในการเดินสายประชาชนประชาชนจัดโต๊ะจีนกั้นรั้วเก็บตังค์แต่ละที่เก็บเป็นล้านหลายล้านก็มีระดมทำวิทยุชุมชนนะครับเป็นงบประมาณที่ใช้ในการเคลื่อนไหว ประชาชนเขาเป็นเจ้าของในการต่อสู้แต่ว่าถ้าเอาเงินมาเป็นตัวตั้งเราจะไม่ได้หัวใจประชาชนอย่าว่าแต่กระสุนปืนจะตาย98ศพบาดเจ็บ 2,000 ประทัดนัดเดียวก็ไม่อยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้น นายกทักษิณเป็นคนเพียงคนหนึ่งในกระบวนประชาธิปไตยเป็นคนคนหนึ่งในกระบวนการคนเสื้อแดงเท่านั้นและท่านเองก็จัดตัวเองอยู่ในบริบทนี้
ฮะ แล้วเวลาเกิดปัญหาเกิดความขัดแย้งแล้วเวลาจะนิรโทษกรรมเวลาจะออกกฎหมายต่างๆที่เป็นประโยชน์ต่อประชาชนนักวิชาการหลายฝ่ายก็บอกว่าคุณทักษิณถอยไปก่อนเพราะว่าถ้าคุณทักษิณเข้ามาเนี่ยมันจะเดินต่อไม่ได้แต่ทำไมเวลาจะแก้พรบปลองดอง รัฐธรรมนูญทั้งหลายทั้งปวงเขาก็บอกว่าเป็นเพราะคุณทักษิณเดินเกมมันเลยไปต่อไม่ได้ประเทศนี้
ผมจึงบอกผมใช้คำว่านะครับว่ามีคนเขียนบทอยู่ นะครับที่บอกกับคุณทักษิณอย่างหนึ่งและก็ไปบอกประชาธิปัตย์นะครับหลากสีพันธมิตรไว้อย่างหนึ่ง นะครับนัดวันวอเวลานอ เหมือนบอกให้อีกฝ่ายหนึ่งวางอาวุธและอีกฝ่ายหนึ่งเตรียมอาวุธไว้เลย นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยครับเรื่องนี้ปรากฏการณ์ชัดเจน แต่เพียงแต่ว่าพวกเรารับรู้ก่อน นะครับจึงบอกกับพรรคเพื่อไทยว่าจะต้องมีร่างที่3นะครับซึ่งให้ณัฐวุฒิไปรวบรวมสสพี่น้องเสื้อแดงเนี่ยนะครับว่าต้องไม่เรียโทษคนสั่งฆ่าประชาชนคดีก่อการร้ายของพวกผมของพันธมิตรจะต้องอยู่เหมือนเดิมแต่ว่าอะไรที่เป็นผลพวงของการรัฐประหาร ที่ไม่ปฏิบัติตามประมวลกฎหมายตามปกตินะครับให้ยกเลิกแล้วให้เดินตามกระบวนการตามปกติเสียนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเราจึงเสนอร่างที่3เข้าไป
คุณจตุพรสู้มายาวนานขนาดนี้เห็นปรากฏการณ์ทางการเมืองเห็นคู่ต่อสู้ทั้งหมดตกลงรู้ไหมฮะว่าวันนี้โดยส่วนตัวเนี่ยสู้อยู่กับใคร
ผมว่าเราสู้กับความรู้สึกของตัวเอง นะครับว่าเราจะอดทน ให้ประเทศนี้มีชะตากรรมแบบนี้หรือเปล่า สิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมด นะครับไม่ว่าเรื่องที่ศาลรัฐธรรมนูญทำในวันนี้และเมื่อหลายวันก่อน ไม่ว่าจะเป็นทำกับพรรคนะครับตั้งแต่ไทยรักไทยพลังประชาชน และกำลังจะทำกับพรรคเพื่อไทย แม้กระทั่งกับตัวผมเองนะครับผมก็เพิ่งรู้ว่าแอบไปแจ้งความผมเป็นมติเป็นปฏิปักษ์ตัดสินผมไม่ได้แต่ว่าก็ยังตัดสินผมอยู่ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยสิ่งที่กำลังจะต่อสู้คือเราต่อสู้กับตัวเองว่าเราจะทนต่อระบบนี้ได้ไหม ผมบอกมาตั้งแต่ต้นว่า19 กันยายนปี 49 แม้ว่าจะมีการคืนอำนาจให้กับประชาชนจริงแต่เป็นการคืนให้เสี้ยวเดียวผมใช้คำว่า1ประเทศ2ระบบไม่ใช่จีนแผ่นดินใหญ่ของฮ่องกงแต่ระบบหนึ่งนะครับคือประชาธิปไตยให้เฉพาะการเลือกตั้งและเราก็ชนะทุกครั้งแต่อีกระบบหนึ่งคืออำมาตยาธิปไตยที่อยู่ตามศาลรัฐธรรมนูญ9 ปีปปช9 ปีกกต7 ปีกรรมการสิทธิผู้ตรวจการแผ่นดินนะครับกรรมการสิทธิมนุษยชน ท้ายที่สุดได้เสียงมาเท่าไหร่ก็ตาม นะครับก็ถูกองค์กรนี้เครือข่ายอมาตยาธิปไตยจัดการหมดสิ้นชนะเลือกตั้งทุกครั้งแต่ต้องมาตายกับอมาตยาธิปไตยทุกครั้งเพราะฉะนั้นอมาตยาธิปไตยก็มีกลไกที่ไปปล้นเอาอำนาจของประชาชนที่เขามอบให้ผ่านนะครับไม่ว่าจะเป็นพรรคไทยรักไทยพลังประชาชนจนกระทั่งพรรคเพื่อไทยในเวลานี้ทุกครั้ง
ทีนี้มันยันกันอยู่ตรงนี้อมาตยาธิปไตยถ้ามีอยู่จริงก็บอกว่ามันเอาเสียงข้างมากตัดสินไม่ได้มันต้องมีความถูกต้องชอบธรรมมันถึงจะเคลื่อนเป็นฉันทามติในเรื่องใหญ่ๆของประเทศได้
ความถูกต้องชอบธรรมคืออะไร นะครับต้องถามก่อน
ครับ
นะครับและประเทศไหนปกครองระบอบประชาธิปไตยและไม่มีเสียงข้างมาก วันที่พรรคประชาธิปัตย์เป็นรัฐบาล นะครับก็เป็นเสียงข้างมาก
ครับ
ทุกพรรคเป็นรัฐบาลทั่วโลกก็ต้องเสียงข้างมากเขาให้ยึดเสียงข้างมากแต่ให้ฟังเสียงข้างน้อย
ฮะ
แต่ประเทศไทยเราเป็นประเทศเดียวที่มีเผด็จการเสียงข้างน้อยที่ต้องการให้เสียงข้างมากทำตามและเป็นเสียงข้างน้อยนะครับที่ต้องการจะเป็นรัฐบาลเสียงข้างมากจะเป็นรัฐบาลเพียงแค่9 เดือน10 เดือนหลังจากนั้นเสียงข้างน้อยก็จะไปปล้นเสียงข้างมากนะครับโดยกลไกของเครือข่ายอำมาตย์เสียงข้างน้อยก็จะเป็นรัฐบาลเกือบร่วม3 ปี
ครับ
หลังจากนั้นในระหว่างนั้นมีคนไปทวงประชาชนไปทวงอำนาจอธิปไตยก็ถูกฆ่าตาย นะครับหลังจากนั้นก็คืนอำนาจเลือกตั้งก็ชนะอีกก็อยู่9 เดือน10 เดือนอีกทวงก็ฆ่าอีกเลือกตั้งใหม่ก็แพ้อีก นะครับสภาพที่ผ่านมาฝ่ายที่ตายก็คือฝ่ายประชาชนมาโดยตลอด แต่สิ่งที่อำมาตย์ทำไม่สำเร็จนั้นคือการทำให้พรรคการเมืองอย่างพรรคประชาธิปัตย์ ได้รับการยอมรับจากประชาชนเพราะประชาธิปัตย์แพ้ติดต่อกัน20 ปีแล้ว
ฮะ ทีนี้ประชาธิปัตย์เองคุณชำนิก็อธิบายความว่าอ้าวถ้ามีเสียงข้างมากอยู่จริงทำไมไม่กล้าลากไปล่ะเพราะว่าสังคมข้างนอกเขาไม่เอาด้วยหรือเปล่าประชาธิปัตย์จริงอาจจะไม่ได้มีบทบาทอะไรเยอะแต่ว่าสังคมเขาไม่เอาด้วย
มันไม่ใช่เรื่องสังคม
ครับ
แต่มันเป็นเรื่องอย่างที่ผมบอกว่ามันมีอีกระบบหนึ่งที่มันซ้อนอยู่ที่เรียกว่าอมาตยาภิวัตน์ที่อยู่ใน องค์กรอิสระต่างๆการแก้ไขรัฐธรรมนูญตามมาตรา 291 นะครับที่ต้องยื่นผ่านอัยการสูงสุดศาลรัฐธรรมนูญก็มาล้วงลูกเอง นะครับคำวินิจฉัยที่ผ่านมานั้นของศาลรัฐธรรมนูญมีปัญหามาโดยตลอดเพราะฉะนั้นมันไม่ได้อยู่ที่ประชาชน แต่มันอยู่ในระบบเครือข่ายอำมาตย์นี้นะครับซึ่งพรรคประชาธิปัตย์ที่ผม <coughs> เรายกตัวอย่างเรื่องว่าต้นไม้พิษมีผลไม้พิษ
ครับ
นะครับแต่ว่าพรรคประชาธิปัตย์นั้นไม่ได้รับผลจากผลไม้พิษอันนี้เนื่องจากมียาถอนพิษเอาไว้
ฮะ
นะครับเพราะว่าอยู่ในเครือข่ายของอมาตยา เพียงแต่ว่า พรรคประชาธิปัตย์ไม่สามารถได้รับการยอมรับจากประชาชนเท่านั้นเอง
ทีนี้ถ้าอธิบายความแบบที่คุณจตุพรว่ามาว่าพรรคประชาธิปัตย์ร่วมมือกับอมาตยาภิวัฒน์หรืออมาตยาธิปไตยเนี่ยอีกฝ่ายหนึ่งก็บอกว่า ทั้งหลายทั้งปวงที่เคลื่อนไหวกันอยู่เนี่ยเพื่อคนคนเดียวเท่านั้นคือทักษิณชินวัตรเป็นทักษิณานุวัตรคืออนุวัตรไปตามคุณทักษิณอยู่คนเดียวประเทศเลยไปไหนไม่ได้
ประชาชนไทยเนี่ยนะครับ
ครับ
พี่น้องที่ได้ร่วมต่อสู้เนี่ย เขาข้ามพ้นความเป็นตัวตนของพันตำรวจโททักษิณ พันตำรวจโททักษิณเป็นคนหนึ่งเท่านั้น ในกระบวนการต่อสู้อันนี้ พันตำรวจโททักษิณเนี่ยนะครับถ้าไม่ยึดแนวทางอุดมการณ์ ประชาธิปไตย ประชาชนเขาก็ไม่ไปด้วย
ส่วนตัวคุณจตุพรวันหนึ่งถ้ามีข้อขัดแย้งระหว่างประชาชนกับคุณทักษิณเลือกยังไงฮะ
ปัญหาว่าวันนั้นคุณทักษิณยืนอยู่ข้างไหน ถ้ายืนอยู่ในข้างประชาธิปไตยกับประชาชนปัญหานี้ก็ไม่เกิด อย่าว่าแต่คุณทักษิณผมก็เช่นเดียวกัน ถ้าวันหนึ่งผมทรยศต่ออุดมการณ์ประชาธิปไตยประชาชนเขาก็ไม่ร่วมกับผม เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครก็ตามวันนี้ที่ว่าขบวนการคนเสื้อแดงเนี่ยเราสร้างแนวทางอุดมการณ์ไม่ใช่ตัวบุคคล นะครับระยะแรกการต่อสู้อาจจะมีเรื่องตัวบุคคลแต่บัดนี้เนี่ยครับทั้งพันตำรวจโททักษิณพวกผมเองก็ทราบเป็นอย่างดีว่ามันอยู่ด้วยอุดมการณ์แนวทางเท่านั้นเพราะคนจำนวนหลายล้านคนเนี่ยไม่มีระบบเป็นราชการไม่มีผลประโยชน์เกี่ยวข้องมีทางเดียวที่จะรักษากันได้คือความรู้สึกถ้าไม่มีจุดยืนไม่มีอุดมการณ์ก็ไปกันไม่ได้ทรยศด้วยอุดมการณ์ก็ไม่ไปด้วยกัน
ถ้าอย่างนั้นทำไมไม่กันคุณทักษิณให้ถอยไปจากสมการก่อนแล้วเอาประชาชนนำหน้าแล้วเดินหน้าสู่การปรองดองประเทศไทย
ปัญหาก็คือว่าการปรองดองไม่ว่าจะมีคุณทักษิณอยู่หรือไม่มีคุณทักษิณอยู่จะเกิดขึ้นมาไม่ได้ ถ้าวันนี้ความยุติธรรมมันไม่เท่ากัน เมื่อความยุติธรรมไม่เท่ากันความรู้สึกจึงไม่เท่ากันการปรองดองไม่ได้อยู่ที่พรบปรองดองไม่ใช่อยู่ที่ผลการศึกษาของสถาบันใดก็ตาม แต่การปรองดองต้องตั้งต้นความยุติธรรมให้เท่ากันเสียก่อนความรู้สึกจึงจะเท่ากันผมยกตัวอย่างว่า10 เมษาเหมือนกัน19 พฤษภาเหมือนกันทำไมใช้บงการฆ่า98 ศพสำนวนชันสูตรพลิกศพจะต้องดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน1 เดือนแต่ถูกดึงไว้3 ปีแต่คดีประชาชนตัดสินแล้วขังแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความรู้สึกของฝ่ายสั่งฆ่าประชาชนจึงมีความรู้สึกที่แตกต่าง เวลาฆ่าประชาชนใช้งบ 6,000 ล้าน นะครับเฉลี่ยต่อศพ60 ล้านนะครับเวลาเยียวยา 7.75 ล้านมาต่อต้านแต่เวลาฆ่าไม่มีความรู้สึกเห็นไหมครับอารมณ์ความรู้สึกที่มันแตกต่างเพราะความยุติธรรมตั้งต้นมันไม่เท่ากันนะครับเรื่องไม่ไปยังไม่ไปถึงศาลนะแต่ว่าไอ้ขบวนยุติธรรมตั้งต้นที่ใครมาเป็นรัฐบาลนะครับในช่วงที่ผ่านมาคุณอภิสิทธิ์คุณสุเทพเป็นรัฐบาลดึงความยุติธรรมอันนี้เอาไว้ได้เปรียบเรื่องการเวลาไว้เกือบ3 ปีเมื่อได้เปรียบเรื่องการเวลาจึงไม่ได้เข้าใจหัวอกของประชาชนที่เขาไม่ได้รับความยุติธรรม
ทีนี้ตอนนี้เพื่อไทยก็เป็นรัฐบาลแล้วทำไมความยุติธรรมมันถึงเกิดขึ้นไม่ได้ทั้งที่กลุ่มอำนาจฝ่ายบริหารอำนาจฝ่ายนิติบัญญัติ
กระบวนการยุติธรรม นะครับที่รัฐบาลสามารถดำเนินการได้บัดนี้ดำเนินการแล้วคือคดีที่ถูกดึงเอาไว้3 ปีเนี่ยคดีใช้บงการฆ่าวันนี้ก็เอาสำนวนชันสูตรพลิกศพนะครับส่งไปยังอัยการอัยการเริ่มส่งไปศาลและมีการไต่สวนในศาลแล้ว แต่เครือข่ายของอมาตยาภิวัฒน์ ผมยกตัวอย่างเช่นว่าคดีทุจริตปรสเนี่ย เก็บไว้เกือบจะหมดอายุขาดอายุความแล้วนะครับเงินต้น 650,000 กว่าล้านเนี่ย ปาเข้าไปบวกดอกเบี้ยไปกว่า2ล้านล้านล้านแล้วเนี่ย บัดนี้นะครับปปช.ก็ยังไม่ตัดสิน
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับเครือข่ายของอมาตยาภิวัฒน์ ยังสร้างประโยชน์ไว้เฉพาะนะครับกลุ่มของตัวเองไว้ปกป้องตัวเองและไว้ทำลายคนอื่นเหมือนกับเครือข่ายนี้นำเอาสถาบันพระมหากษัตริย์ มาใช้เพื่อประโยชน์ของตัวเองนะครับและไว้ทำลายคนอื่น เพราะฉะนั้นสถานการณ์ของประเทศไทยนั้นตราบใดที่ยังไม่เป็นประชาธิปไตยที่แท้จริงผมยังยืนยันว่าต้องเป็นประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นพระประมุขเท่านั้นแต่ต้องไม่มีอำมาตย์มาเป็นตัวกั้นกลางนะครับที่แขวงเอาไว้ภายใต้องค์กรต่างๆที่มีอำนาจเหนือประชาชน64ล้านคนดังเช่นปัจจุบันนี้
ขัดแย้งกันร้าวลึกรุนแรงแตกแยกกันยาวนานขนาดนี้อำมาตย์ก็ยังอยู่แล้วครับถ้ามันมีอยู่จริงเนี่ยก็ไม่ได้ไปไหนทางออกเรื่องการปรองดองสังคมไทยจะไปยังไงฮะ
ผมว่าวันนี้เนี่ยนะครับ ผมพูดชัดเจนว่า อำมาตย์ยืนในที่ของอำมาตย์ ประชาชนยืนอยู่ในที่ของประชาชน ประชาชนนะครับเข้าใจการเคารพอำมาตย์ถ้าอำมาตย์ยืนในที่ของอำมาตย์ไม่แทรกแซงอำนาจของประชาชน คือณวันนี้เนี่ยนะครับเราต้องยอมรับความเป็นจริง ว่าองค์กรเหล่านี้เนี่ยเป็นนกลไกภายใต้การรัฐประหาร การรัฐประหารทุกครั้งไม่เคยสร้างกลไกในลักษณะนะครับที่มีลักษณะอาฆาตแค้นแบบนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ว่าเสียงประชาชนจะออกมาเท่าไหร่นะครับก็จะได้รับการปฏิเสธด้วยกระบวนการอันนี้เพราะฉะนั้นอำมาตย์กลับไปทำหน้าที่ของอำมาตย์เถอะประชาชนจะได้ทำหน้าที่ของประชาชนระบอบประชาธิปไตยก็จะได้เดินหน้าเพราะฉะนั้นนี่จึงคิดการแก้ไขรัฐธรรมนูญเพื่อให้ประชาชนเขามีความรู้สึกว่าอำนาจที่เขามอบให้เข้าไปนั้นนะครับจะต้องมีส่วนยึดโยงกับประชาชนวันนี้องค์กรอิสระต่างๆความจริงไม่ได้เป็นอิสระไม่ได้มีการยึดโยงกับประชาชน เพราะฉะนั้นการแก้ไขรัฐธรรมนูญนี่ก็จะเป็นทางออกทางออกอันนี้ไม่ใช่ว่าเพื่อประโยชน์ของพวกกับผมแต่คนไทย64ล้านคนจะได้สิทธิ์เท่าเทียมแล้วนายกทักษิณก็ได้เท่ากับคน64ล้านคนนะ
นั่นคือสิ่งที่คุณจตุพรอยากให้มีอยากให้เป็นแต่เท่าที่เห็นอยู่ทุกวันนี้อำมาตย์ยืนตรงไหนประชาชนยืนตรงไหนและคุณทักษิณยืนอยู่ตรงไหนฮะ
คือณขนาดนี้เนี่ยนะครับอย่างที่ผมบอกไงครับว่าพันตำรวจโททักษิณจะอยู่หรือไม่อยู่เนี่ยนะครับบ้านเมืองนี้ก็ยังหาความสงบไม่ได้ เพราะนะครับ พรรคประชาธิปัตย์ ถ้าบ้านเมืองเกิดความสงบเนี่ยเขาต้องเป็นพรรคฝ่ายค้านตลอดชาติ เพราะเขาไม่เคยชนะการเลือกตั้งมา 20 ปีและเลือกตั้งครั้งหน้ามีพฤติกรรมแบบนี้ก็จะแพ้อีกเพราะฉะนั้นคนเหล่านี้ก็ต้องการให้ประเทศไม่สงบเพราะไม่สงบเนี่ยเผื่อว่าเมื่อพูดอะไรแล้วอำมาตย์หลงเชื่อและก็จะมาจากการคว่ำกระดานที่กำลังทำอยู่เวลานี้ นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ไม่ได้อยู่ที่นายกทักษิณ
ครับ
นายกทักษิณไม่ได้เข้ามาประเทศไทย6 ปีแล้วนะครับแค่เงาของนายกทักษิณเนี่ยพวกนี้ก็ยังสู้ไม่ได้แต่ความกลัวที่เขากลัวนายกทักษิณแทนที่ว่าจะคิดว่าสร้างงานและทำความดี มากกว่านายกทักษิณจึงจะชนะนายกทักษิณได้แต่คิดจะทำลายนายกทักษิณโดยที่ตัวเองไม่ทำความดีเพิ่มก็ไม่มีวันที่จะชนะทักษิณชินวัตรได้ซึ่งตัวนายกทักษิณเขาไม่ได้เข้ามาประเทศไทยแต่สิ่งที่ประชาชนเขาเห็นว่าสิ่งที่พรรคประชาธิปัตย์ทำนั้นไม่ได้รับความยอมรับจากประชาชนทั้งที่ยังไม่ได้มีนายกทักษิณอยู่ ตอนสมัยคุณสมัครสุนทรเวชนะครับห้ามแม้กระทั่งโฟนอินห้ามแม้กระทั่งวิดีโอลิงก์แต่ประชาชนก็มีความรู้สึกว่าซีกนี้นายกทักษิณสนับสนุนประชาชนก็ไปตามแล้วแค่เงายังแพ้เพราะฉะนั้นจินตนาการของพรรคประชาธิปัตย์จะต้องสร้างให้พันตำรวจโททักษิณเป็นสิ่งที่น่ากลัว
ครับ
ทั้งที่ความจริงแล้วเนี่ยนะครับเป็นเรื่องของคนที่ไม่สามารถที่จะสู้กันได้เป็นเรื่องของฝ่ายแพ้ที่ไปสร้างจินตนาการ ที่น่ากลัวให้กับผู้ชนะ
ตกลงใครหลอกใช้ใครฮะประชาธิปัตย์หลอกใช้อำมาตย์หรืออำมาตย์หลอกใช้ประชาธิปัตย์
ผมว่าทั้งเป็นผลประโยชน์ร่วมกัน ความที่ว่าไงครับว่า อำมาตย์เองเนี่ยนะครับความที่พันตำรวจโททักษิณเดินหน้าไปเร็วบ้าง บางทีนี่ต้องยอมรับความเป็นจริงว่านะครับอาจจะข้ามอำมาตย์ไปบางเรื่อง พรรคประชาธิปัตย์นะครับ ระหว่าง96เสียงกับ370เสียง377ห่างกัน4เท่าตัวแล้วเพราะฉะนั้นมาคุยว่านะครับรวมกระทั่งว่าหารือกันว่าถ้าเดินหน้าต่อไปยิ่งนายกทักษิณประกาศรอบสุดท้ายเนี่ยนะครับในการเลือกตั้งปี 48 บอกว่ามีวาระจะทำให้คนไทยหายจนภายในปี 2552 เนี่ยพรรคประชาธิปัตย์ก็มีสิทธิ์คิดได้ว่าถ้าคนไทยหายจนพรรคประชาธิปัตย์อาจจะหายไปด้วยเพราะฉะนั้นเป็นผลประโยชน์ร่วมกัน นะครับนักการเมืองอย่างพรรคประชาธิปัตย์ก็จะได้ประโยชน์จากการบริหารประเทศโดยอำมาตย์เป็นคนจัดการให้อำมาตย์ก็จะมีความรู้สึกว่ารัฐบาลนี้ตัวเองบงการได้แต่รัฐบาลทักษิณคนบงการคือประชาชน
คนบงการคือประชาชนหรือว่าเป็นอย่างที่คุณชำนิว่าคุณทักษิณเนี่ยสั่งการอยู่เบื้องหลังทักษิณคิดเพื่อไทยทำแล้วคุณทักษิณก็โทรสั่งทุกวัน
คืออย่างนี้ครับ คือความรู้สึกของมนุษย์ปกติเนี่ย ผมเชื่อว่าคุณอภิสิทธิ์เวลาเป็นนายกก็คุยกับคุณชวนได้
ครับ
นะครับหรือว่าจะคุยกับคนอื่นๆเป็นเรื่องปกติของสังคมไทยนะเพราะฉะนั้นการคุยนั้นไม่ใช่ว่าคุยแล้วจะต้องทำตามกันทุกอย่าง การคุยคือการแลกเปลี่ยน
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นเราปฏิเสธไม่ได้นะครับส่วนตัวเนี่ยนะครับนายกทักษิณนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเขาเป็นพี่น้องกัน นะครับก็การพูดคุยนี่เป็นเรื่องปกติแม้กระทั่งว่าไม่เป็นพี่น้องกันคนอื่นๆก็การคุยนี่เป็นเรื่องปกติแต่จะเชื่อหรือไม่เชื่อนั้นก็เป็นดุลพินิจเพราะว่านายกทักษิณแม้กระทั่งกับพวกผมเอง
ครับ
นะครับเวลาที่มีการขับเคลื่อนกระบวนการคนเสื้อแดง ท่านก็บอกว่าท่านอยู่ไกลให้หน้างานเป็นคนตัดสินนะครับท่านก็มีส่วนร่วมเรื่องความคิดความอ่านแต่ท้ายที่สุดเราตัดสินกันอย่างไร ท่านก็เป็นหนึ่งเสียงเนี่ยท่านก็ต้องเอากันอย่างนั้น
ตกลงคุณจตุพรเชื่อจริงเชื่อจังเลยเหรอฮะระหว่างคุณยิ่งลักษณ์กับคุณทักษิณเนี่ยคุณยิ่งลักษณ์เป็นนายกตัวจริงแล้วคุณทักษิณสั่งอะไรไม่ได้เลย
ไม่ใช่ ไม่ใช่ว่าจะสั่งอะไรไม่ได้การพูดคุยคือการแลกเปลี่ยน นายกทักษิณเป็นนายกรัฐมนตรีที่ประสบความสำเร็จในเรื่องการบริหารมา6 ปี เพราะฉะนั้นอะไรที่เป็นประโยชน์เนี่ยครับนายกยิ่งลักษณ์ก็มีสิทธิ์ที่จะฟัง นะครับหรือประกาศว่าต่อไปนี้นะครับไม่ฟังใครมันไม่ใช่
ครับ
บุคลิกภาพของคุณยิ่งลักษณ์เนี่ยนะครับฟังทุกคน ไม่ใช่เฉพาะพันตำรวจโททักษิณ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนะครับข้อเสนอความคิดต่างๆแต่อย่างที่บอกว่าคนที่บริหารประเทศหมายความว่าคนที่อยู่หน้างานก็คือตัวนายกยิ่งลักษณ์เองเขาเป็นคนต้องตัดสินใจ
ครับ
แต่นายกทักษิณก็มีสิทธิ์ที่จะบอกว่าประสบการณ์ในแต่ละขณะนั่นคืออะไรก็หยิบมาใช้สิ่งที่เป็นประโยชน์เพราะประโยชน์ที่ได้คือประเทศชาติและประชาชน
อยากคุยต่อแต่เวลาหมดวันนี้กลับขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ท่านผู้ชมครับและทั้งหมดคือตอบโจทย์ในค่ำคืนนี้ครับคุณจตุพรพรหมพันธ์ผมพินโยไตรสุริยะธรรมาลาไปก่อนสวัสดีครับ